ณเดชน์ คูกิมิยะเผยภาพเบื้องหลังธี่หยดสว่างคาตามาแล้ว สำหรับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดหนังสยองขวัญที่เปิดตัวเพียงไม่กี่วันแต่กวาดรายได้ไปแล้วกว่า 200 ล้านบาททั่วประเทศไทย กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ หลายคนต่างออกมารีวิวว่าหนังเรื่องนี้ดีจริงๆ แล้วอีกหนึ่งฉากที่ถูกพูดถึงอย่างมากก็คือฉากไล่ล่าในป่าข้าวโพดที่นักแสดงนำอย่างณเดชน์ คูกิมิยะทุ่มตัวสุดมากล่าสุดณเดชน์ก็ได้ออกมาเผยภาพเบื้องหลังของฉากนี้ บอกเลยว่าสุดจริง เพราะว่างานนี้ถึงกับสว่างคาตากันเลยทีเดียว ถ่ายทำกันตั้งแต่ 6 โมงเย็น ลากยาวไปจนถึง 6 โมงเช้าของอีกวันเลย โดยณเดชน์ระบุว่า สว่างคาตาหนึ่งในคิวถ่ายที่เดือดที่สุดของธี่หยด ไร่ข้าวโพด 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้า เพื่อ 1 ฉาก อย่าลืมไปดูกันนะครับ ว่าเดือดแค่ไหน ธี่หยดมือนี้ทุกโรงภาพยนตร์ บอกเลยว่าทุ่มเทกันสุดๆ ทั้งตัวนักแสดงแล้วก็ทีมงานทำให้ไม่แปลกใจเลยที่ฉากนี้จะมีคนพูดถึงมาก ซึ่งณเดชน์ที่รับบทเป็นยักษ์ก็แสดงออกมาได้ดีมากสมกับเป็นพระเอกเบอร์ต้นของช่อง 3 จริงๆ